โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
ยาฟลอรา มีจำหน่ายร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา นอกเหนือจากสิ่งอื่นใด เรื่องระบบขนส่งสาธารณะที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ขึ้นชื่อเรื่องความสะดวกสบาย และรวดเร็วทันใจครับ อย่างเช่นรถไฟด่วนพิเศษ ชิมะคาเสะที่รับหน้าที่พานักท่องเที่ยว เดินทางไปถึงจุดหมายด้วยบริการแบบสุดพิเศษ กับวิวทิวทัศน์ที่งดงามตลอดสองข้างทาง ความสุดยอดของรถไฟขบวนนี้จะมีอะไรบ้าง ให้หนุ่มนิวของเราพาไปชมกันเลยครับ
หรูหรามากครับ มองจากภายนอกก็รู้แล้วว่า ฮารุฮารา ก็เป็นห้อง วี ไอ พี room สำหรับคนที่จะแบบมาคุยธุรกิจ ก็จะสามารถมีห้องส่วนตัวได้ เวลาคุยพวกข่าวสารอะไรที่เป็นความลับเกี่ยวกับเรื่องงาน แล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนทำให้สามารถทำงานไปด้วย แล้วก็เดินทางไปได้ด้วยครับ Number two ครับ Number two สุดสายที่นางโงย่า โอ้โห คุณผู้ชมครับ หรูหราจริง ๆ ครับ เหมือนแบบ เก้าอี้นี่คือ first class business class บนเครื่องบินเลยครับ กระจกก็ใหญ่เห็นวิวชัดเจนแน่นอน เอาละของผมนี่ หก ซี ผมนั่งนี้ครับ หก ซี ครับ นี่ไง โอ้โห เดินทางสบายแล้วครับวันนี้ ดูวิวสบายแน่นอนครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ รถไฟชิมะคาเซขบวนนี้ครับทำเพื่อการท่องเที่ยวของจังหวัดมิเอะโดยเฉพาะครับ คือเขาจะวิ่งจากมิเอะเนี่ยไป สาม เมืองใหญ่ด้วยกันครับ นั่นก็คือนางโงย่า โอซาก้า แล้วก็เกียวโตครับหรือว่าคนจากสามเมืองนี้ครับต้องการจะเดินทางมาเที่ยวที่มิเอะก็สะดวกสบายครับ ผมต้องบอกเลยครับว่าแค่เบาะนี้ก็พิเศษมากๆแล้วครับ ผมเนี่ยวิ่งเล่นเป็นเก้าอี้ดนตรีเลยครับ move จากอันนี้ไปอันนี้หมุนอันนี้มากับนี่คือมานั่งตรงนี้ ผมว่าผมจะหยุดตรงนี้แล้ว จะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ คือมันสบายมากจริงๆครับ แล้ววิวก็สวยงามครับดูครับ คือจังหวัดมิเอะเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีวิวที่สวยงามอยู่แล้ว มีธรรมชาติที่สวยงามเขียวขจี มีอากาศที่บริสุทธิ์ แล้วพอเราได้นั่งรถไฟที่เหมือนเป็นทำเฉพาะเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ย มันทำให้เราได้ได้เสพแล้วก็ได้รู้สึกได้เห็นกับวิวที่มันครบถ้วนจริง ๆ อีกอย่างหนึ่งครับ คือคนญี่ปุ่นบอกแล้วว่าเป็นเป็นคนที่ประเภทที่แบบ ใส่ใจรายละเอียดมากๆ ใส่ใจกับทุกสิ่งทุกอย่างเล็ก ๆ น้อยๆครับ ดูนี่ครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ นี่คืออักษรเบรลครับ ที่เขาจะบอกเลยว่านี่คือเก้าอี้หมายเลขอะไร คือ สี่ เอ ครับ คือนี่ครับเขาใส่ใจในทุกๆอย่างครับสำหรับคนที่พิการทางสายตาก็สามารถขึ้นรถไฟขบวนนี้ได้เช่นเดียวกันครับ อาหารครับ อาหารก็เยอะแยะครับ ถ้าใครไม่ได้ทานอาหารมาครับ ก็สามารถมาสั่งบนนี้ได้ รวมถึงมีคาเฟ่อยู่ด้านหลังด้วย ใช่แล้วครับ บนขบวนรถไฟขบวนนี้มีคาเฟ่ด้วย และเขาบอกว่ามีเค้กที่อร่อยด้วยครับ สบายจริงครับคุณผู้ชมครับ สบายเหลือเกิน เฮ้ย สวัสดีครับ ありがとうございますございますโอ้นี่เป็นผ้าเย็นครับ ผ้าเย็นครับ เป็นผ้าเย็น นี่ครับ ศาลเจ้าอิเซะครับ คือรถไฟขบวนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้ฟังก์ชันเขาเยอะจริงๆ เยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ที่สะดวกสบาย นวดได้ เอนได้ หมุนได้ คือเยอะจริงๆ รวมถึงห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็สวยงามครับ สะอาดครับ มีโต๊ะหลายแบบด้วย แล้วบอกว่ามีห้อง private room ด้วย ที่สำคัญครับสำหรับคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์มือถือเนาะหรือว่าจะทำงานมีโน้ตบุ๊กมา ก็มีปลั๊กครับ ไว้สำหรับชาร์จแบตเช่นเดียวกัน รวมถึงมี Wi-Fi บนรถไฟด้วย เรียกว่าครบครันครับ แล้วก็ไม่ขาดการติดต่ออย่างแน่นอนครับ โอ้โหเขานี่แบบจัดเต็มจริง ๆ ครับสำหรับรถไฟชิมาคาเซะนั่นเองครับ อ่า ไปครับ เราจะไปคาเฟ่กันครับ นี่ครับเป็นห้อง นี่เป็นห้อง private room ครับดูครับ เก้าอี้แบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย ก็เผื่อสำหรับใครที่จะมาคุยเกี่ยวกับธุรกิจกันก็สามารถมีห้อง private ได้ผมบอกแล้ว นี่ก็ห้องน้ำครับ เป็นห้องแต่งหน้า ห้องแต่งหน้าด้วย นี่ของผมครับนี่ครับ สำหรับแต่งหน้าครับ ก็มาแต่งหน้าทำผมตรงนี้ได้ครับ ก่อนที่จะถ่ายทำรายการครับ เราก็มานั่งเซ็ตผมแต่งหน้าตรงนี้ได้ โอ้โหสุดยอดครับ ใส่ใจรายละเอียดจริง คุณผู้หญิงเนี่ยปลื้มแน่นอนเพราะมีไฟด้วยครับ มีไฟด้วย โอ้ถ่ายมาเนี่ยหน้าสว่างแล้วก็หน้าใสกิ้งเลยครับ โอ้โห ระหว่างทางไปคาเฟ่ครับ คือเรียกว่าทั้งขบวนดีกว่า จะมีหน้าต่างที่ใหญ่ครับทำให้เราสามารถเห็นวิวได้ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าเราจะนั่งอยู่กับที่ หรือเดินไปตรงโซนไหนหรือจุดไหนของรถไฟเนี่ยเห็นวิวตลอดครับ เพราะที่นี่วิวสวยงามจริงๆครับ กินอะไรดี คือตรงนี้เป็นสองชั้นครับ นี่คือคาเฟ่ครับ เราสามารถขึ้นไปทานด้านบนได้ครับ และแน่นอนว่าวิว เห็นเหมือนกันแน่นอน คือหน้าเนี่ยจะหันไปทางวิวครับ มีทั้งชั้นสองแล้วก็ชั้นล่างครับ ก็เลือกเอาครับ เดี๋ยวเราเลือกซื้อขนมก่อนดีกว่าครับ อ๋อ ผมสั่งไปเรียบร้อยแล้วครับ เค้กช็อกโกแลตครับ แล้วก็มานั่งรอครับ ดูวิวเพลินๆรอเลยครับ เดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟ เฮ้ย นี่ไง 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 มิกิโมโตะ Pearl Island ครับ ที่เรามาตอน อี พี แรก ใครติดตามจำได้ไหมครับ ใครยังไม่ติดตามนะครับ เข้า YouTube เลยครับ แล้วก็ไปดูย้อนหลังครับ Japan มิเอะกับผมครับ นิว ชัยพลครับ
ハルモニーとリプトン紅茶ですね。
ありがとうございますนี่ครับ เค้กช็อกโกแลตครับ มาพร้อมกับ hot tea ครับ ชาร้อน ของหวานครับ มาปุ๊บก็ต้องขอถ่ายรูปกันสักหน่อย นี่ นี่เขาบอกว่าเป็นเค้กเจ้าดังเลยนะครับ เค้กของร้านที่โกเบ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง คืออันนี้ดังมาก ขายอยู่บนรถไฟนะครับ ขออนุญาตเซลฟี่ก่อนเลยดีกว่า นี่ いただきますกินแล้วนะครับ โอ้ข้างในเหมือนเป็นมูสครับ เป็นมูส อืม หืม อร่อย น่าจะเป็นเค้กบนรถไฟที่อร่อยที่สุดที่ผมเคยทานมาครับ คือมัน มันดีมาก โห เนื้อเนียนมากครับ เนื้อมูสนี่เบา ข้างนอกช็อกโกแลตก็รสชาติดีมาก ขออีกคำแล้วกันนะ ไม่คิดเลยครับว่า เค้กบนรถไฟ จะอร่อยขนาดนี้ครับ อื้อหือ ติดนิ้วเลย ถ้าใครมารถไฟด่วนชิมะคาเสะแบบผมนะครับ แนะนำเลยว่าต้องมาที่คาเฟ่แล้วก็สั่งเค้กรับประทานครับ คุณจะไม่ผิดหวังเหมือนกับว่ากินเค้กอยู่ที่คาเฟ่ชื่อดังระดับโลกเลย มันอร่อยจริงๆครับ และคาเฟ่ตรงนี้ครับ เราสามารถเลือกนั่งได้ครับ นี่คือชั้นล่างครับ แล้วก็มีชั้นบนด้วย มีสองชั้นต่างสไตล์กัน อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน แต่ทั้งสองชั้นแน่นอนครับว่า เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของจังหวัดมิเอะครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่หัวขบวนกันครับ นี่คือขบวนแรกของรถไฟเลย เพื่อไปดูครับว่าด้านหน้าของรถไฟเนี่ยวิวเป็นยังไงบ้างครับ จะเป็นวิวเดียวกับคนขับรถไฟเลย ขบวนนี้ครับเขาสร้างแบบ high decker ครับ คือมีพื้นที่สูงครับทำให้เราสามารถเห็นสองข้างได้อย่างชัดเจนครับ วิวจะสวยงามมากๆ ไปดูวิวกันดีกว่าครับ
이 정한 후에 객진권을 수령합니다.
คือเราจะสามารถเห็นวิวครับ ได้เหมือนกับที่คนขับเห็นเลยครับเนี่ยครับ วิวเดียวกันเป๊ะเลย แล้วส่วนมากเห็นไหมครับว่าเขาจะพยายามใช้กระจกแผ่นใหญ่ครับ เพื่อให้ไม่มีอะไรมารบกวนสายตาได้ครับ ถ่ายรูปดีกว่า ถึงแล้วครับสถานีที่เราจะมาอีกหนึ่งที่ในเมืองมิเอะครับคุณต้องบอกเลยว่ารถไฟขบวนนี้สบายมากๆครับหรูหรา มีทุกสิ่งทุกอย่างครบครันจริงๆ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับ วิวสองข้างทางเน้นย้ำอีกทีว่าสวยงามจริงๆ ถ้าใครครับที่อยากจะเดินทางโดยสารโดยรถไฟขบวนแบบผมนี่นะครับ ขอบอกเลยว่าแนะนำให้จองก่อนครับ อย่างน้อยเนี่ยสักเดือนหนึ่งก็ยังดีครับ เพราะว่ารถไฟขบวนนี้เต็มเร็วมากๆ และมีเพียงแค่วันละหนึ่งรอบเท่านั้นครับ ถ้าใครวางแผนเสร็จแล้วว่าวันนี้เนี่ยจะเดินทางโดยใช้รถไฟขบวนนี้ บุ๊กซื้อตั๋วทันทีเลยครับ ไม่งั้นคุณจะพลาดสิ่งดีๆ แบบที่ผมได้เพิ่งนั่งมาครับ
ใครที่คิดถึงญี่ปุ่นบ้าง เร่เข้ามาครับ ถึงเวลาไปเที่ยวมิเอะกับ The First Ultimate กันแล้วครับ กินหรูอยู่สบายจัดเต็มของดีของญี่ปุ่นแบบทุกมื้อ แช่ออนเซ็นไข่มุกมิกิโมโตะแห่งเดียวในโลก เที่ยวฟาร์มผลไม้เด็ดกินสดๆจากต้นอย่างจุใจ ออกเดินทางวันที่ สามสิบ ตุลาคม ถึง สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า จำนวน หก วัน สี่ คืน ราคา เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท พิเศษเฉพาะแฟนรายการ ราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท จำนวน สามสิบ ท่านเท่านั้น โทร ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม หก
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้านนะครับมารูเซนซุยซันนะครับนี่โอ้โหตอนนี้อากาศดีมากเลยหิมะตกนะครับแล้วก็มากินหอยนางรมร้อนๆนะฮะ อืม อร่อยมากครับคุณผู้ชมกลมกล่อมมากสดสดๆไปเลยครับคุณผู้ชม